สวัสดีทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหลัก 5 หลัก 6 นะคะอ้าวหลัก 4 ด้วยก็ได้ 40 50 60 นะคะ บอกว่าอยากมีสามีฝรั่งตอนอายุเท่านี้ เป็นยังไงได้ไหมดีไหมนะคะ พี่คนหนึ่งส่งข้อความใน Facebook ของ พี่คนหนึ่ง <laughs> โบ๊ทเรียกเขาว่าพี่แล้วกันเพราะดูแล้วเขาน่าจะอายุเยอะกว่าโบ๊ทแหละ ก็เขียนเอาไว้เรื่อง มีสามีฝรั่งตอนอายุเท่านี้แหละ เป็นยังไงแล้วเขาก็เขียนเขียนเขียนหลายๆ สิ่งที่เขาเขียนก็เหมือนกับที่โบ๊ทเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดกันอีกทีหนึ่งนะคะ การที่เราหรือใครๆจะทำอะไรนะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีสามีนะ จะทำอะไรก็ตามนะ ในชีวิตของทุกคนเนี่ย ก็เป็นเรื่องของบุคคล คนอื่นอะ เป็นแค่คนอื่นมาออกความคิดเห็น ในชีวิตของเราในชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะทำอะไรแล้วให้คนอื่นมาออกความคิดเห็น แล้วเอาความคิดเขามามีอิทธิพลกับชีวิตคุณไหมล่ะ ถ้าคุณ เอาความคิดเขามามีอิทธิพลกับชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ อาจจะทำอะไรได้สำเร็จดี ถ้าความคิดเห็นเขาทำให้คุณดีขึ้น แต่ถ้าความคิดเห็นเขาไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้น ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณชะงักในการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เรื่องของการมีสามีนี่ก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยากมี คุณก็มีไป คุณจะไปสนใจเสียงคนอื่นทำไม เขาไม่ได้มามีชีวิตกับคุณ ถ้าคุณมีสามีแล้วสามีดี ชีวิตของคุณก็ดีไป คนที่เขาว่าคุณเขาก็ อาจจะหมั่นไส้แทนตอนที่เขามายับยั้งคุณ แต่ถ้าคุณเจอสามีที่ไม่ดี เขาก็อาจจะมาสมน้ำหน้าคุณก็เท่านั้นเอง บอกว่าอ้าฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้ว มันก็เรื่องของคุณไม่ได้ไปเดือดร้อนใครเลยนะคะ พอคุณตัดสินใจว่าคุณจะมีแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าภาษาอังกฤษคุณสื่อสารกับเขาได้แค่ไหน คุยกันรู้เรื่องไหมล่ะ แล้วคุณอยากจะมีเพราะอะไร คุณอยากจะมีเพราะ คุณคิดถึงเรื่อง การมีความสัมพันธ์ทางกายไหม หรือคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องการมีความสัมพันธ์ทางกายหรอก มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ามันต้องมีก็มีไปตามธรรมชาติ แต่คุณคิดว่าฉันอยากจะมีเพื่อน บั้นปลายชีวิต มีใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยกันพูดคุยกัน ไปทำกิจกรรมด้วยกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยอยู่บ้านเดียวกัน เป็นคนที่ดูแลกันซึ่งกันและกัน เป็นคนที่ช่วยเหลือกัน เป็นสมองช่วยกันคิดสองสมองหรือใด ๆ ก็ตาม อันนี้ก็ดีนะคะ หรือคุณอยากมีเพราะว่าฉันอยากมีคนที่มาช่วยเหลือเรื่องการเงิน มันก็มีเหตุผลของแต่ละคนนะ คุณก็หาในแบบที่คุณอยากจะได้ไปเลยนะคะ คุณจะไปฟังคนอื่น ก็ฟังไป แต่ถ้าเกิดคุณไปฟังแล้วเนี่ยคำพูดของคนอื่นๆทำให้คุณชะงักงัน อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาของคุณอีกเหมือนกันอย่างที่พูดไปแล้วตอนต้นแต่ถ้าคุณฟังแล้วอย่างคุณมานั่งฟังป้าโอ๊ตเงี้ยโอ๊ตไม่ได้มาบอกคุณว่าคุณต้องเชื่อป้าโอ๊ตหรือไม่เชื่อป้าโอ๊ตสิ่งที่โอ๊ตพูดอาจจะจริงหรือไม่จริงโอ๊ตไม่ได้พูดแต่โอ๊ตพูดให้คุณเอาไปคิดเองพิจารณาเองว่ามีจุดไหนที่โอ๊ตพูดแล้วเนี่ยคุณมองว่าดีสำหรับคุณนะหรือจุดไหนที่โอ๊ตพูดแล้วคุณไม่เห็นด้วยคุณก็เลือกเอาไงคุณก็เลือกในสิ่งที่คุณเห็นด้วยคุณก็ไปปฏิบัติอันไหนที่คุณไม่เห็นด้วยคุณก็ปล่อยไปคุณไม่เห็นจะต้องมานึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมา ขัดฉันหรือทำไมมันเป็นชีวิตฉันมายุ่งฉันทำไมอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะการที่คุณมีแล้วเนี่ยคุณต้องคิดไปอีกว่าหลังจากที่คุณมีแล้วเนี่ยคุณจะใช้ชีวิตยังไงด้วยกันกับผู้ชายคนนี้คุณจะใช้ชีวิตที่ไหนคุณจะไปต่างประเทศกับเขาหรือคุณจะมาใช้ที่ประเทศไทยด้วยกันให้เขามาคุณก็ต้องคิดถ้าเขามาที่ประเทศไทยแล้วเราจะทำอะไรกันในการดำรงชีวิตกิจกรรมอะไรบ้างหรือเรื่องการเงินเราจะทำกันยังไงถ้าคุณเป็นคนที่มีงานหรือมีเงินอยู่แล้วแล้วเขาก็มาก็อาจจะช่วยๆกันแชร์กันหรือเปล่าแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินไม่ได้มีงานฐานะไม่ดีคุณก็ต้องหาคนที่เขามาช่วยเหลือคุณได้ไม่งั้นก็จะอยู่กันไปไม่รอดอยู่ดีอันนี้คือสิ่งที่น่าจะคิดมากกว่านะมากกว่าอย่างอื่นอะแล้วคนที่จะไปอยู่ต่างประเทศคุณก็ต้องคิดอีกว่าอะคนอายุ40เนี่ยนะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วอะยังไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ถ้าต้องทำงานก็น่าจะโอเคอยู่แต่ถ้า50ไปแล้วอะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วอะ ป้าโอ๊ตอะอยากให้คุณ สบายๆไม่อยากให้คุณไปอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลบ้านแล้วคุณต้องไปตรากตรำไง อยากให้คุณอยู่สบายๆแต่ ก็แล้วแต่คุณไงถ้าคุณมองว่าก็ฉันชอบทำงานฉันไปฉันก็อยากทำงานอยากมีเงินอันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยนะคะคุณต้องคิดอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเลือกไปแล้วอะ มองภาพตรงนั้นน่ะ ดีกว่าที่จะมาคิดตอนเริ่มต้นว่าจะมีดีไหมแล้วถ้ามีไปแล้วเนี่ยคนนั้นคนนี้เขาจะมองว่าฉันเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าเงี้ยไปฟังเสียงคนอื่นเสียงนกเสียงกาอย่าไปใส่ใจค่ะถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำถ้าคุณอยากมีคุณก็หาให้ได้อย่างที่คุณอยากจะมีชีวิตร่วมกับเขากับคนนั้นให้คนนั้นเนี่ยเขาให้คุณมีชีวิตแบบที่คุณอยากได้ให้ได้นะคะปุ๊บไม่ได้ขัดใครไม่ได้สนับสนุนว่าให้คุณไปจับฝรั่งรวยหรือให้คุณทำตัวเป็นสวยๆอยู่แบบกัดก้อนเกลือกินหรืออื่นๆปุ๊บไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านอะไรนะพูดให้คุณเอาไปคิดแล้วคุณก็ไปตัดสินใจทำเอาเองในชีวิตของคุณว่าแบบไหนที่คุณจะพอใจอย่างนั้นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ